ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพามาดูว่าการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆนั้น กับช่วงนี้ ราคาก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ยังพอมีกำไร ว่าเขาเลี้ยงกันอย่างไร นะครับ ทำกันอย่างไรบ้าง นะครับ โดยเฉพาะหลายท่านบ่นมา ว่าช่วงนี้ขาดทุนย่อยยับก็มีนะครับเลิกไปหลายท่านก็มี แต่จริงๆแล้วการเลี้ยงหมูมันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารต้นทุนนั่นแหละครับ จะเป็นส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนนะครับนอกนั้นก็เป็นการบริหารจัดการ ถ้าเราบริหารจัดการได้ดี ลดต้นทุนให้เป็น นะครับมันก็จะทำให้เรา พอมีกำไรบ้าง อย่างเช่นนี้ครับทุกวันนี้ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีเพราะว่าราคาหมูมันไม่ ยังไม่กระเตื้องนะครับกระเตื้องแต่เวลาประกาศ แต่พ่อค้าก็ยังซื้อหกสิบกว่าบาทอยู่เช่นเดิมนะครับยังไม่ถึงเจ็ดสิบหรือบางที่อาจจะถึงแล้วนะ แต่สำหรับผมก็ยังขายได้ไม่เกินหกสิบเก้าบาทนะครับ ก็วันนี้ก็จับไปอีกชุดนะครับ อันนี้หมูตัวนี้ก็เป็นหมูที่เลี้ยงเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ลดต้นทุน ให้อาหารลดต้นทุน นี่เปรียบเทียบกับคอกนี้นะครับอันนี้ลดต้นทุน ตัวเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นกินอาหารล้วนนะครับ ก็จะมาดูความแตกต่างผมก็ทำเป็น อี พี ไว้แล้วล่ะครับขอติดตามไป สำหรับเรื่องนี้ แต่วันนี้จะพามาดูว่า คอกอื่นๆเลี้ยงแบบบ้านๆ มันจะยังพอมีกำไรไหม เพื่อจะเป็นแนวคิดแนวทางนะครับ อย่างหมูรุ่นนี้เนี่ยผม ยังไม่ได้ให้ อาหารลดต้นทุนนะครับก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เพราะเพิ่งหย่านมได้สิบวัน ครับ นี่แหละครับตัวก็จะประมาณนี้สิบวันหลังจากหย่านม ยังไม่ถึงสี่สิบห้าวัน ถ้าจะพูดไปแล้วระหว่างอาหารเม็ดสำเร็จรูปกับอาหารลดต้นทุนมันก็ ตัวพอๆกันนะครับ แต่มันเสียเวลาตรงที่จะต้องเลี้ยงนานหน่อย วันนี้ที่จับไปก็ได้หนึ่งร้อยสิบห้า วันก่อนก็หนึ่งร้อยสิบแปด ดูสิครับไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะ อาหารลดต้นทุน มีอะไรบ้าง บางท่านก็อาจจะใช้พวกรำนะครับ มาผสมเป็นส่วนผสม หรือไม่แต่ ต้นกล้วย ซึ่งผมยังไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่ากล้วยผมไม่ค่อยมี แต่ผมผมจะใช้พวกที่มันหมักยีสต์นะครับ นี่ก็หมูรุ่นนี้ก็ยังไม่ได้กินนะครับ รุ่นนี้ก็ยังกินอาหารเม็ดสำเร็จรูปอยู่ เบอร์หนึ่งยังไม่ครบนะครับ เราจะให้ตอนไหนหรือเราจะให้ตอนที่ แล้วแต่คอกแต่เล้านะครับสำหรับเล้าผมคอกผมผมจะให้ ช่วงที่กินอาหารเบอร์หนึ่งครบตัวละหนึ่งกระสอบ เบอร์สองตัวละหนึ่งกระสอบนะครับ ถึงจะมาให้อาหารลดต้นทุนผสมมันหมักยีสต์ อย่างเช่นรุ่นนี้ก็กินอาหารยังไม่ครบกระสอบนะครับ คือบริโภคเบอร์หนึ่งนี้ก็ยังไม่ถึง ตัวละกระสอบนะครับขาดอีกหนึ่งกระสอบก็จะครบแล้วล่ะ แล้วก็จะขึ้นเบอร์สอง รุ่นนี้จะมีการแตกไซส์นะครับ การแตกไซส์ ซึ่งการเลี้ยงหมูถ้าดูแลไม่ดีก็จะแตกไซส์หรือสาเหตุหนึ่งก็มาจากแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ที่แตกไซส์เยอะๆนี่ก็เพราะแม่พันธุ์ผมแก่แล้ว ก็มีส่วนนะครับหลายๆอย่างในการเลี้ยงหมูนะครับแต่ก็ปลดไปแล้วนะครับ ก็หาแม่พันธุ์ทดแทนมาไว้แล้ว การหาแม่พันธุ์ทดแทนก็เป็นส่วนจำเป็นนะครับสำคัญ โดยเฉพาะ เลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ยส่วนมากจะหวงนะครับไม่อยากจะเพิ่มแม่พันธุ์หรือไม่อยากจะเปลี่ยนมันมีความผูกพัน นั่นก็คือปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเลี้ยงหมูได้ไม่ค่อยได้กำไร หมูแม่พันธุ์เราต้องเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ไม่เปลี่ยน แบบบ้านๆเนี่ยส่วนมากที่ผมทำถามกัน สามปีสี่ปีห้าปีก็ยังใช้แม่พันธุ์อยู่ตัวเดิม แล้วก็ มันก็จะเป็นผลด้อยลงไปเรื่อยนะครับ แต่จริงอยู่ถ้าเราบริหารจัดการบำรุง ให้ได้ดีเนี่ย แบบดีๆเนี่ยมันก็จะ อยู่ได้นานนะครับอย่างรุ่นพวกนี้นี่ กินอาหาร ลดต้นทุน นะครับกินอาหารลดต้นทุนกันไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแม่พันธุ์ที่เพิ่งสามชุดนะครับ เนี่ยพวกนี้จะกินอาหารลดต้นทุนกัน นะครับ ก็เพิ่งเริ่มนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆจริงๆอย่างรุ่นนี้นี่เราก็ต้อง ถือว่าอยู่ในขั้นอนุบาลนะครับ ส่วนข้อก็บ้านๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องได้ทำดีๆอะไร รุ่นนี้ก็กินอาหารลดต้นทุนแล้วครับเนี่ย รุ่นนี้ใกล้แล้วครับ สามเดือนกว่าๆนะครับมันก็ตัวโตนะฮะ ถึงแม้ว่าจะกินอาหารลดต้นทุน ไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าจะขาดทุนถ้าเราบริหารลดต้นทุนได้ ข้อสำคัญจะต้องรู้ด้วยว่าหมูสุขภาพแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับ รุ่นนี้ยังนะครับเนี่ย อ๋อเริ่มเริ่มแล้วครับรุ่นนี้แต่รุ่นนี้นี่ยังเนี่ยรุ่นนี้ยังไม่ได้กินนะครับก็คือยังกินเบอร์สองยังไม่ครบนะครับ รุ่นนี้ก็ยังไม่ได้กิน แต่ที่ผ่านมาสักครู่นะกินไปแล้ว นี่แหละครับคือการเลี้ยงหมู มันไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากจนเกินไปนัก ก็ดูสิครับไม่ไม่มีตัวผอมนะครับถึงแม้ว่าจะกินอาหารลดต้นทุน แต่มันสำคัญที่ว่าเราจะใช้สูตรไหนแค่นั้นถ้าหนึ่งต่อสี่เนี่ย น้ำหนักก็จะได้ดีหน่อย บางครั้งผมใช้ถึงหนึ่งต่อหกนะครับช่วงหมูลงราคามากๆนะหนึ่งต่อหกผมเคยใช้ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับ เวลาจับน้ำหนักเฉลี่ย คือถ้าเราใช้อาหารลดต้นทุนสูตรที่ หนึ่งต่อสี่อย่างเงี้ยมันก็จะลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แต่ถ้าใช้หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสองมันก็หนักไป นะครับ เสี่ยงต่อการขาดทุนแต่ถ้า ราคาหมูดีขึ้นกว่านี้ ก็เลือกใช้ได้เลยครับ นั่นก็คือเหตุและปัจจัย ที่ทำให้ เลี้ยงแล้วไม่ค่อยขาดทุนนะครับ ผมก็พยายามที่จะไม่ให้ขาดทุนนั่นแหละครับก็ปรับใช้ไปเรื่อยๆมันไม่มีสูตรตายตัวนะฮะ ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับฟังรับชม ก็หวังว่าคงจะ ได้แนวคิดดีๆนำไปปรับปรุงใช้กับคอกกับฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ คนเลี้ยงหมูด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ